เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาบ้านน้าวีนะคะ มาบ้านน้าวีเพื่อว่าจะมาตามโค้งสุดท้ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ กับมื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกสี่นะคะ ว่าน้าวีเพิ่น เช้าวันที่หนึ่งเพิ่นฝันบ่กับมาตามนำกันนะคะ ตอนนี้ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อประมาณตีห้าสี่สิบนะคะ ประมาณตีห้าสี่สิบ ก็มาเบิ่งว่าน้าวีเพิ่นตื่นไปแต่ว่านนทิยาก็เห็นเพิ่นลุกแวบๆแล้วนะคะให้เพิ่นล้างหน้าล้างตากันนะคะ ที่มาแต่เช้านี่ก็ย้านเพิ่นไปตลาดก่อนนะคะ เพราะว่าคันเพิ่นไปตลาดเพิ่นก็กลับมาสี่โมงห้าโมงนะคะก็กลัวพ่อแม่พี่น้อง จะหาซื้อบ่ทันเฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันว่าเพิ่นตื่นมาเพิ่นสิว่าจั่งใดสิเปลี่ยนตัวเลขบ่ปู่เพิ่นมา ย้ำตัวเลขบ่ก็ไปฟังนำกันนะคะถ้าเพิ่นจักหน่อยกันนะคะเด้อหน้าเพิ่นเข้าห้องน้ำเพิ่นอาบน้ำอยู่นะคะเพิ่นจะแต่งตัวไปตลาดค่ะ นนทิยาก็ย้านเพิ่นไปก่อนก็เลยฟ้าวมาแต่เช้านะคะ ค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเลยเด้อค่ะเด้อ นั่นนะคะถาน้าวีกันนะคะน้าวีเราแต่งตัวอยู่นะคะ เห็นรถเพิ่นก็ดีใจแล้วนะคะ ว่าเพิ่นบ่ทันไปตลาดแอดมินทางย้านมาบ่ทันเพิ่นอยู่นะคะย้านเพิ่นไป แต่ว่าเพิ่นก็สัญญาแล้วว่าเพิ่นสิไปสายนะคะมื้อนี้ปกติเพิ่นจะไป เอ่อ ตีสี่ตีห้านะคะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นไปสายเพิ่นก็ให้เวลาอยู่นะคะ เพิ่นก็ รออยู่ก็ย้านเพิ่นลอยไปก่อนก็เลยฟ้าวมาแต่ตีห้าครึ่งเลยนะคะ มาฮอดก็เพิ่งมาตั้งกล้องตีห้าสี่สิบนะเห็นรถเพิ่นอยู่ค่ะ ท่าเพิ่นกันนะคะเพิ่นแต่งตัวอยู่บ่โดนพี่น้องท่านำกันบ่โดนค่ะแป๊บเดียวนะคะ น้องวีเพิ่นย้านมันมืดเพิ่นฟ้าวไปเปิดไฟให้นะคะ ฟ้าวฟ้าว
แล้ว
ข่อยมารบกวนเจ้าบ่
ก็
<laughs> ฟ้าวไปตลาดบ่ ขอเอาจักสิบนาทีเนาะ เอาอัน เป็นจั่งใดเมื่อคืนนี่ปู่มาหาบ่ค่ะหวัดดีค่ะ อันนั้นวีปู่มาหาบ่
ก็ฝัน จำได้แต่ตัวหนาวะ
อ้าว
<laughs> ตื่นมาจำบ่ได้เลยไปใช่จำได้แต่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนี่ยข้างหน้า
จำได้แต่ตัวหน้าเพิ่นว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด
แม่น อืม
เพิ่นว่าสามตัวอยู่แต่ว่าน้าจำได้แต่ตัวหน้าบ่คะ
แม่นหกตัวแม่
แม่ <laughs>
แต่ว่าตื่นมาจำบ่ได้จำได้ข้างหน้าเห็นแต่เลข เจ็ดหนึ่งเจ็ด
ข้างหน้านี่หมายถึงว่าเลข
เลขหน้าไหม
เลขหกตัวรางวัลที่หนึ่ง
อืม
จำได้โตโตที่หนึ่งที่สองเลยบ่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองอะ
สามตัวเจ็ดหนึ่งเจ็ดแต่ว่าสามตัวหลังน่ะบ่จำบ่ได้
อ๋อจำได้สามตัวหน้า
เออสามตัวหน้า
รางวัลที่เอ่อเลขเพิ่นบอกเลขหกตัวจำได้สามตัวหน้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดแต่ว่าสามตัวหลังน่ะจำบ่ได้อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเราเพิ่นเว้าเลขสองตัวนำบ่ค่ะ
บ่ได้หวังตื่นก่อน <laughs>
เอาเว้ากับเว้าอันตอนข่อยมาฮอดนี่ตีห้าครึ่งได้เขาบ่ทันตั้งกล้อง เพิ่นมาบอกเจ้าวังตีห้าครึ่งนี่บ่ฮึฮึฮึเว้า
ครับก่อนที่แจ้งนี่แหละมันจะคืนนี่แหละครับ
เราสิแกล้งนี่บ่ เป็นปู่องค์เก่าอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่นตัวเก่า
อ๋อ
เก่า
ปู่ผู้เก่าแม่นบ่ค่ะเพิ่นเพิ่นมาแล้วเพิ่นเว้าอิหยังอีกบ่
ครับ เพิ่นก็ว่าเบิ่งเอาเด้อเพิ่นว่าก็เขียนให้เขียนให้แล้วก็ตื่นมาจำบ่ได้
อ๋อเพิ่นเพิ่นบอกให้เบิ่งเอาเด้อเพิ่นเขียนให้หกตัวเลย
ครับ
แต่ว่าน้าวีจำได้แต่สามตัวหน้า
สามตัวหน้า
เพิ่นเขียนให้หกตัวจำได้สามตัวหน้าเหลืออีกสามตัวหลัง
สามตัวหลังจำบ่ได้เลย
จำบ่ได้ เอาก็เอาเท่าที่จำได้นี่เด้เนาะเอา
<laughs>
สิให้น้าเขียนให้ตัวใหญ่ๆเพราะว่าอั่นเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเจ้าเขียนตัวใหญ่ๆเลยเด้อข้อยสิให้เจ้าเขียนโซ่นะแหมว่าเจ้าจำได้ตัวใดข้อยเป็นผู้ตั้งกล้อง เพิ่นว่าปู่มาตอนรอสิแกล้งนี่นะคะ มาเขียนให้หกตัวแต่ว่าน้าวีจำได้แค่สามตัวหน้าอันสามตัวท้ายจำบ่ได้สามตัวหน้านะคะเพิ่นกำลังเขียนอยู่นะคะ แต่ว่าเลขสองตัวปู่บ่ให้แม่นบ่คะก็ก็ให้มื้อนั้นแล้วเด้เนาะ
บ่ ให้อืม
ให้มื้อนั้นแล้วเอาเจ้าโซ่ตัวเนาะ
เอา <laughs>
นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่นะคะน้าวีเพิ่นบอกว่ามื้อสุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วปู่เพิ่นก็มาคือเก่านะคะ แต่ว่าเพิ่นว่าจำเอาเด้อเพิ่นเขียนให้นะคะ แต่ว่าหน้าเราตื่นขึ้นมาแล้วจำได้แค่สามตัวหน้าเพิ่นเขียนเลขให้หกตัวนะคะ เขียนให้หกตัวแต่ว่าน้าวีจำได้แค่สามตัวหน้านะคะสามตัวหลังจำบ่ได้ ก็เอาเท่าที่จำได้เนี่ยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะนะคะ เป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดคันซื้อตัดหน้าตัดหลังมันก็เป็นเลขสามกลับได้อพี่น้องเด้อหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหรือเจ็ดเจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะ แต่ว่าถ้าตัดสองตัวนะคะง่ายค่ะ ตัดสองตัวกับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดเจ็ดนะคะนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายแอดมินก็มาตามให้แล้วนะคะหน้าเราก็ฝันว่าปู่มาหามาย้ำให้เขียนให้หกตัวแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นจำได้แค่สามตัวหน้านะคะสามตัวหลังจำบ่ได้ เอาเท่าที่จำได้เนี่ยนะคะเนาะก็บ่มีผู้ใดบังคับให้จำได้นะคะก็เพิ่นก็อยากจำได้อยู่แต่ว่าเพิ่นจำบ่ได้นะคะจำได้แค่สามตัวหน้าคือเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะสามตัวหลังบ่แม่นเพิ่นให้เราไปต่อกันติ <laughs> สามตัวหลังมื้อนั้นมันเจ็ดหนึ่งหกเนาะ
ซื้อ แม่น
บ่แม่นเพิ่นสิเขียนให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหกกันบ่จังซั่นบ่ครับคล้ายครับคาบ่
ครับซื้อลองเบิ่งเนาะ
อ๋อเดี๋ยวจั่งสิโทรอีกแต่ว่าเพิ่นก็เว้าส่ำนั้นแม่นบ่น้าวี
ครับตื่นก่อนสะดุ้งขึ้นมาก็ตื่น
เพิ่นบ่ได้เว้าอิหยังหลายกว่านั้นแม่นบ่ค่ะ
ครับ เขียนแต่ว่าตื่นมาเขียนให้เขียนให้แล้วก็ตื่น
อืม อ๋อเขียนให้แล้วก็ตื่นเพิ่นก็ว่าจำเอาเด้อส่ำนี้บ่ค่ะ
จำมาเลยว่าน่ะแต่เจ้าของจำบ่ได้
<laughs> คันสิเว้าจมปากจมคำหาว่าจำบ่ได้นี่ก็สวยแล้วแม่นบ่
<laughs> สวยแล้วแจ้งตื่นพอดีแจ้งพอดี
อืมแจ้งพอดีตีตีตีห้าแม่นบ่ก็เลยบ่เลยบ่เว้าอิหยัง
ครับ
อืมมันก็เป็นเลขสาม
ตามตัว
เขียนบ่แต่ว่าตามที่เคยผ่านมานี่เพิ่นเคยมาเขียนให้หน้าหกโตจั่งซี้เที่ยบ่
เคยอยู่แต่ลางเทื่อจำบ่ได้เดะ
จำบ่ได้เขียนให้หกโตยามใดจำบ่ได้
อืม แม่นมันหลายโพด
มัน <laughs> บ่จำจำสามตัวหลังก็บ่ได้เลยติ
บางเทื่อก็
ครั้งหลายๆครั้งที่ผ่านมานี่
จำได้แต่ลางเทื่อก็จำได้แต่ท้ายเดะ
ถูกแม่นบ่ถูกบ่
ตัวหน้าก็ถูกถูกครับ
อ๋อ
ถูกตัวท้ายเลขท้ายมันสองตัว
อืม
บางเทื่อเพิ่นมาเขียนให้จั่งซี้ก็จำบ่ได้เดะ
เขียน เขียนให้หกตัวแล้วจำได้สามตัวท้าย
ซื้อถูก แม่น ถามตัวท้ายถูก
อ๋อ
แต่มันซื้อบ่หลายเนาะ
จ้ะจ้ะอันนี้เว้าเว้าเว้าเรื่องที่ผ่านมาเพิ่นเคยเขียนให้หกตัวดี
แม่น แม่น
เคยเขียนให้หกตัวอยู่แต่ว่าจำบ่ได้จำบางครั้งจำได้สองตัว
ครับ
ก็ออกอยู่แม่นบ่ค่ะ
ออก
อ๋อ
ออกอยู่บางเทื่อก็เขียนให้จั่งซี้ล่ะตื่นขึ้นมาก็จำบ่ได้จำได้แต่เลขท้ายก็เลยไปซื้อซื้อซื้อลอตเตอรี่ถูก
อืมก็ถูกอยู่ แต่ว่าความคิดน้าวีนี่จำได้แต่หน้านี่สิเป็นก็ต้องซื้อลองเบิ่งล่ะเนาะก็บ่รู้ว่าสิออกรางวัลรางวัลใดเนาะข้อยก็เว้าลงสนนะคะ
ซื้อลองเบิ่ง แม่น แม่น
ก็บ่รู้ว่าสิออกรางวัลใดก็เป็นแค่แนวทางเนาะเพราะว่างวดนี้เป็นงวดที่ห้า
อา งวดที่ห้าที่หกแล้วแหม
ที่ห้าที่หกแต่ว่าน้าก็บ่เคยออกสื่อเพิ่งออกสื่องวดนี้งวดแรกเนาะค่ะเนาะก็แบ่งปันกันเด้อค่ะเด้อเพราะว่าก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใด
แม่น แม่น ครับ เนาะ ก็ลองซื้อเบิ่ง
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดแต่ว่าผมคิดว่ามันจะเจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่แหละ
บ่อ๋อน้ามั่นใจว่าน่าสิเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดเพิ่นให้จำได้ตัวนี้
แม่น มันเออ แม่น ครับ
เอาเอาโซ่อีกกันนะเอา
อือ
นะคะ
ซื้อลองเบิ่งเด้อครับ
น้าเพิ่น นั่นเพิ่นว่า
เจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะ
อ่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดซื้อลองเบิ่งแต่ว่าเลขสองตัวแสดงว่าเพิ่นก็บ่ให้อีกแล้วแสดงว่าสองตัวนั้นเนาะ
ครับ
มื้อที่นนทิยามาสัมภาษณ์มื้อแรกเพิ่นให้เจ็ดหนึ่งหกเนาะน้าวีเนาะ
แม่นเจ็ดหนึ่งหก
ให้เจ็ดหนึ่งหกเดี๋ยวสิเดี๋ยวบางคนอาจสิเข้ามาใหม่เดี๋ยวสิให้เขียนตัวมื้อแรกนำเจ็ดหนึ่งหกกับแปดเจ็ดนะคะเขียนเขียนต่ำลงมาก็ได้เจ็ดเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกกับแปดเจ็ดที่ว่ามาสัมภาษณ์มื้อแรกกันนะคะอ่ะโซ่เลยมัน
ครับ
นะคะ เลขน้าวีนะคะ ที่แอดมินมามาสัมภาษณ์มือแรกคลิปแรกอัน ที่ปู่เพิ่นมาให้เจ็ดหนึ่งหก ข้างล่างเพิ่นให้แปดเจ็ดนะคะ แต่ว่ามือนี่เป็นมือวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกสี่ปู่มาให้ช่วงตีสี่สิตีห้าเนี่ยนะคะ เพิ่นก็ว่าเขียนให้หกโต ใกล้กระทักนะคะ เพิ่นเขียนให้หกโต แต่ว่าหน้าเพิ่นจำได้แค่สามโตหน้าสามโตหลังจำบ่ได้นะคะ เพิ่นจำได้ก็คือ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเนี่ยแหละค่ะ ก็บ่รู้ว่าจะใช่บ่ใช่ออกบ่ออกเป็น ตัวเลขโชคลาภในงวดนี้วันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกสี่นี่พอนะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเอานะคะ ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนเป็นแค่แนวทางนะคะเด้อนนทิยานี่เป็นแค่สื่อกลางเป็นแค่แนวทางเท่านั้นบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ ปู่เพิ่นเขียนให้จังใดเฮาก็เว้าตามปู่เขียนให้นะคะน้าวีเพิ่นฝันจำได้ตัวใดเพิ่นก็ว่าตัวนั้นนะคะ นะคะ จดเอาแคปหน้าจอเอานะคะ น้าวีสิเว้าอีหยังกับ เอฟ ซี บ่ค่ะ
ก็ขอให้มันมาน
ค่ะหน้าแล้วก็อวยพรให้
<laughs> ครับ
ขอให้มันหมานนะคะ
ตอนงวดนี้มัน จังไดก็จังหวัดไหนผมจะถ้าฝันแม่นๆแล้วผมจะบอกก็ค่อยมาสัมภาษณ์เด้อครับ
ค่ะงวดหน้าคันฝันก็ให้สัมภาษณ์คือเก่านะคะ
ครับ เรื่องวันหน้าครับผมฝัน ว่ามันคักแต่ตั้ง มาสัมภาษณ์ให้พี่น้องเอาโชคเอาลาภนำกันครับ
ค่ะ งวดนี้ก็จำได้ส่ำนี้แม่นบ่ค่ะ
จำได้ซ้ำนี้นะ <laughs> แต่ว่าผมว่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งน่ะ ซื้อสองตัวรองเมือง
ค่ะ
ครับ
ตัดหน้าตัดหลังเนาะหน้าเนาะนะคะก็
ครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเข้าอยู่หรอกผมคิดว่านะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วสิซูมให้เพิ่นเบิ่งอีกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ตัวเลขของน้าวีที่ปู่แล้วมาเขียนให้หกโตแต่ว่าน้าวีจำบ่ได้นะคะจำได้แค่สามโตหน้า สามโตหลังจำบ่ได้นะคะเพิ่นเขียนให้หกโตจำได้ก็คือเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะคะ แต่ว่าเจ็ดหนึ่งหกเนี่ยเป็นคลิปแรกนะคะ ที่ปู่มาเขียนให้เจ็ดหนึ่งหกแล้วก็สองโตกับแปดเจ็ดเนี่ยนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ ปู่มาเข้าฝันตั้งแต่ตีสี่เกือบตีห้าแล้วนะคะเพิ่นเขียนให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วก็เลขสามตัวหลังจำบ่ได้เขียนให้หกตัวนะคะจำได้แค่เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะ ก็เอาเท่าที่จำได้นะคะ นะคะ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่ หนึ่งตุลาสองห้าหกสี่คือมื้อนี้นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องเฮานะคะก็ขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ